สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับพี่น้องชาวไก่ชนด้วยนะครับ ก็มาว่ากันเรื่องการผสมพันธุ์ไก่ยังไงให้ได้ตัวผู้เยอะๆนะครับเป็นปัญหาของหลายคนเพราะหลายคนนะครับ เลี้ยงมาแล้วมัน ผสมพันธุ์แล้วได้ตัวเมียเยอะอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่วันนี้แอดมินไก่มีวิธีการและ มีแนวทางมาให้ทำตามนะครับ อันนี้ทดลองนะครับทดลองและทำมันค่อนข้างจะได้ผลดีถึงดีมากนะครับ ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube Facebook อ่าเพจ เอส ที เค และก็ช่องนายไก่ชนทาง TikTok ด้วยนะครับ หรือกลุ่มไลน์นายไก่ชนก็ได้นะครับเพราะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษากันในกลุ่มไลน์ได้นะครับ กับอ๋อหลายคนถามผมว่าเอ๊ะพี่ไก่ทำไมช่อง YouTube หายไปคลิปเก่าๆหายไปก็ช่องเดิมโดนปิดนะครับแล้วก็คลิปล่าสุดก็โดน นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าการสปอยเนี่ยมัน มันเป็นการส่งเสริมการพนันส่วนอ่า TikTok มีคนกดรายงานคือช่องผมโดนใบเตือนนะใบเตือนทุกอันเลยถ้าสมมติว่า TikTok อะรอบนี้ผมลงคลิปไปนะครับ ถ้ามีคนกดรายงานหรืออะไรอีกอะ โอ้โหช่องผมโดนปิดแน่เลยเพราะโดนปิดไปสามช่องนะครับอ้าวไม่ว่ากันนะครับมาเข้าเรื่องดีกว่า คือการผสมพันธุ์นะครับ ถ้าจะให้ได้ตัวผู้เอาแบบ นี่เลย ตอนเช้าก่อนหกโมงเนี่ย ถ้าเรากดผสมได้นะกดผสมอ่ะจะได้ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมีย อันนี้ค่อนข้างจะ ได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าชัดเจนเลยสมมติว่ามีสิบตัวโอกาสได้ตัวผู้ถึงหกตัวเลยนะครับ แต่ทีนี้ที่เด็ดเข้าไปกว่านั้นอีก อ่าเด็ดก็เข้าไปกว่านั้นก็คือเทคนิคการเพิ่มฮอร์โมนเพศนะครับ ก็คือตัวผู้ก็กินฮอร์โมนเพศผู้ได้ครับกินปกติเลยแต่พิเศษหน่อยก็คือที่หลายคนคิดไม่ถึงเพราะ ไก่อะ เพศมันถูกกำหนดโดยตัวเมีย อ่าหลายคนจะเถียงผมว่าโอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้มันถูกกำหนดเพราะสเปอร์เอ่อไปศึกษาดูได้นะครับแต่ว่า อย่างจระเข้เนี่ยไข่เขาเนี่ยออกมาไม่มีเพศนะครับถ้าอุณหภูมิมันร้อนก็จะเป็นเพศหนึ่งอุณหภูมิเย็นก็จะเป็นเพศหนึ่งแต่ไก่ถูกกำหนดเพศโดย อ่าฮอร์โมนของตัวเมียเพราะงั้น เทคนิคของผมก็คือแก้ปัญหาโดยตรงเลย ไก่หลังจากเขาไข่ใบหนึ่งใบที่สองเสร็จปั๊บผมจะเริ่มป้อนฮอร์โมนตอนเย็นน่ะผมจะป้อนฮอร์โมนเลย ฮอร์โมนเพศผู้เทสโทสเตอโรนเพื่อ เอาไปลดฮอร์โมนเอสโตรเจนในตัวเมีย หลายคนก็ถามทำไมพี่ไก่ไม่กินตั้งแต่ตอนแรกคือถ้ากินแล้วมันชอบก็คือไก่จะชอบเป็นหมันคือไม่หมันละแต่มันไม่ไข่มันจะอ้วนอย่างเดียวเลยมีมันเต็มเลยแต่ไม่ไข่บางตัวขันด้วยนะเออจริงบางทีตัวเมียขันไม่ได้พูดเล่นนะครับจริงๆแต่ถ้า อ่ามันไข่ไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ฟองเนี่ยเรากินฮอร์โมนเพศผู้เข้าไป ไอ เทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะไปลด อ่าเทสโตเจนของตัวเมียก็คือเอาง่ายว่ากินฮอร์โมนเพศชายอ่ะมันจะไปลดฮอร์โมนเพศเมียในตัวมันแล้วมันจะเพิ่มโอกาสที่ไข่ใบนั้นหรือ ใบต่อไปน่ะจะเป็นตัวผู้สูงมากสูงจริงๆแล้วจากการทดลองนะครับล่าสุดเนี่ย เก้าใบเป็นตัวผู้หมดเลยก็ยังมีนะครับเพราะงั้นเอาไปลองทำตามนะครับผมไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้บอกว่า ได้ผลอะไรยังไงแต่ที่ทำมาดีมากอ่าดีมากเกินคาดและเกินความพอใจนะครับเทคนิคนี้ ใช้การกดผสมในช่วงเช้าอ่าก่อนหกโมงและก็ อ่า การ เพิ่มฮอร์โมนเพศชายในแม่ไก่นะครับขณะไข่นะครับ ก็ลอง ทำเล่นๆได้ครับ บางคนบอกพี่ไก่ยาตัวไหนคือฮอร์โมนเพศนะมันมีหลายชนิดมากหลายยี่ห้อมากพี่ไปที่ร้าน เภสัชแล้วบอกพี่ผมมาซื้อฮอร์โมน อ่าเพศชายเขาก็จะถามว่าเอาแบบฉีดหรือแบบกินถ้าแบบฉีดก็ใช้ได้นะครับแต่แบบฉีดเราจะฉีดทุกอ่า ทุกสามวันก็ได้ไอ้กินเราก็จะกินทุกสามวันเหมือนกันนะครับก็เอาเป็นว่า ยี่ห้อไหนอะไรยังไงได้หมดขอให้เป็นฮอร์โมนเพศผู้นะครับ ก็คือฮอร์โมนเพศชายเราเนี่ยครับ ไปซื้อเลยร้านขายยาคนทั่วไปนี่แหละครับเอาป้อนลองดูแล้วผลลัพธ์จะได้ คือถ้า ใครทดลองอะไรแล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับแต่อันเนี้ยผมทดลองไม่ใช่ตัวหนึ่งตัวเดียวหลายตัวนะครับพ่อผมทำเก้าตัวนี่ก็ออกมาเป็นตัวผู้หมด ลูกพี่กดแล้วก็ทำแบบเนี้ย อ่าหกตัวก็ตัวผู้หมดนะครับก็ลองดูได้นะครับ แต่อ่าไข่มันจะไม่เยอะส่วนใหญ่จะอยู่ ไม่เกิน อ่าเก้าใบสิบใบเนี่ยประมาณนี้ครับเพราะว่าการกินฮอร์โมนเพศผู้ก็ทำให้ไข่มันน้อยด้วยนะครับ อ๋อมันก็สำคัญเรื่องการบำรุงร่างกายด้วยนะครับก็ฉีดยาบำรุงอาจจะเป็นพวกโชก้าหรือว่าพวกอ่า อ่าคาโตซานแต่ถ้าดีหน่อยก็โชก้าอย่างเงี้ยพ่อแม่พันธุ์จะแข็งแรงนะครับลองลองได้นะครับเอาไป วิธีนี้ไปใช้นะครับใครไม่เข้าใจก็ อ่า ดูวิดีโอซ้ำก็ได้แต่ว่าหลักการง่ายๆก็คือการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายให้ตัวเมีย แล้วโอกาสที่ ลูกไก่ในไข่อ่ะจะเกิดเป็นตัวผู้สูงมากสูงจริงๆลองดูแล้วท่านจะพอใจถ้าท่านไหนดูแล้วชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แอดมิน ต่อให้ช่องโดนปิดก็จะมีกำลังใจสร้างช่องช่องใหม่นะครับแต่ถ้า ยังไงถ้าท่านไหนดูแล้วไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ